อ้าว
อันนี้เด้ อันนี้เฮาซิเซ่มักกะโรนีนะจ๊ะ
ตอน ตอนนี้กำลังเทปมักกะโรนีค่ะ
ซื้อเป็นกระสอบเมื่อวานนี่เนาะ สองแสนแปดพันกีบถ้าเป็นเงินบาทน่าจะตกอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาท เป็นแบบสันป้าดผู้ใดถิ่มในอันนี้ใส่บ่
ง่ายง่ายเลย
ง่ายแล้ว
เออกินอยู่ที่เออ
แช่ไว้ต้มมื้อแลงเนาะตอนกลางคืนเพราะว่าอยู่ที่เขาเจ้า ตักเสิร์ฟดีแบบว่าคนมาอบอุ่นเฮาหลีไข่อีกอย่างนะ ป้าดบ่ได้หน่อยๆเลย เมื่อวานเขาก็ต้มบ่ได้หมดเนาะเมื่อวานนี้ต้มแบบ
ต้มขนาดนี้แล้วเหลือหน่อยนึง
แต่โทรโทรมันมาหานะป้า แม่พี่เราเห็นเบอร์โทรโทรไปนะ โทรกลับวะ
มีแต่อันนั้น
โทรไปนะเปิดกล้อง ให้เห็นไหม ว่าเขาอยากเห็นว่าอยู่ทางไหนเห็นอะไรนะ เปิดจะเผื่ออะไร เปิดกล้องก็อ้าย
แค่น้ำออกบ่
ฮะ
พัก พักไว้ก่อนอ่ะนะพักแหละ โอเคจ้านี่เด้ทุกคนเนาะอันนี้มักกะโรนี สวรรณเขตเอิ้นนุยค่ะนะ เฮาแช่ไว้ให้มันอ่อนๆพอดีมื้อแลงก็ลวกเอามันก็นิ่มๆเนาะ อันนี้มันเอาไปพัดไปตำก็แซ่บเนาะ
ตำไป
อืม อันนี้แม่ครัวเนาะเตรียมเฮ็ดอันสมผักหรือว่าผักดองไว้ใส่ผักเขามื้ออื่นเช้าแต่ว่าเฮ็ดดิแบบกินไวเนาะ เฮ็ด
ไข่ธรรมดา
ขั้นขั้นมือเศร้า
เด้คันมื้อแลงมื้ออื่นเช้าได้ใส่ผักเขาเลยเนาะ
แล้วเขามีโรค
สูตรคุณหญิงแม่
ไข่แน่ไข่
ง่าย คนก็อยู่ซ้ำแหละบ้านใกล้เฮือนเคียงได้อยู่ เดมาแล้ว มื้อวานนี่ระหว่างวันหับแขกคนน่ะเนาะเฮ็ดกาแฟนมเธอมา
หายายเนี่ย ยายอยู่เนาะ
ปูเจ้ามาเปิดให้ข่อยเบิ่งแหน่นี่ แต่ว่ามื้อนี้พากันต้มน้ำกระเจี๊ยบเด้อสิเปิดให้เบิ่ง
ยายวัน
ปาดหมอ ปาด นี่กระเจี๊ยบแต่ว่าท่านได้เย็น อันนี้กำลังทอดปลาจ้า กินเที่ยงเนาะ อันนี้สิเป็นทั้งหน้าบ้านคนเขาเสียไปเทนมไปให้ในครัวกิน แต่อยู่พิเขาเจ้าสำบายนะก็ดีกว่าแบบ
กระบะ
ง่ายเนาะง่ายกว่าบ้านเท่าไหร่
แม่นแม่น มื้อนี้แฮ่งแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแห้ง เบิ่งสภาพแต่น้อยจะสิไปอาบน้ำมันบ่ทันแล้วเวียกแล้วบ่ทันอยากอาบ แต่ว่าบ่ได้มีผู้ใดมาดอกมันผู้ใดเขาเจ้ามาช่วงบ่ายๆยามมื้อแลง อันนี้ก็มีแต่คนญาติพี่น้องตัวเอง
แม่นคนเฮือนใกล้เฮือนเคียงนั่นแหละพี่น้อง
เดี๋ยวใส่อีพ่อปิ่นให้เบิ่งค่ะ อีโตนึงพ่อปิ่นให้ดูค่ะ
<chuckles> เออ พายุพอและกำลังนะ <chuckles> ตอนแลงคนหลายพี่น้อง
เนี่ยเขาเจ้ามายามมื้อแลง
เออมันฮ้อนยามกลางเว็น
เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดการนี่พี่น้อง
ยามมื้อแลงคนหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ปู๊ยแขกหลายคืนนี่ เต็มหมด ทีบเลยเมื่อคืนนี่แขกแขกหลายคืน
ต้องเกินหน่อย
เมื่อละ โดยโดยโดย
โอ้ยซื้ออะไรนะปู่ ดาลี่บ้านพอปิดโอน
ดาลี่ดาลี่
ห้าแยกรถเหยียบ
ดาลี่เอ้ย
ดาลี่หาเพื่อนอยากเอาอันนั้นออก
<laughs>
บายบาย พูดพูดพอเมื่อแล้วพอเมื่อแล้ว เออที่ไหนเลย
<chuckles>
โอเคไม่พักแหละ
ยัง
ดีค่ะ มื้อวานนี่นะอันมีคนผ่านทางเห็นแต่เพิ่นเม่นบอกว่าเพิ่นไกลเข้ามาในเมืองเห็นแต่อีพ่ออยู่ในนี่ว่าซั่นเออ <laughs> เห็นแต่อีพ่อ นี่แหละเนาะเดแปนเพราะว่าคนทันได้มา นี่ มีโตหนึ่งมีแต่โตปู กาแฟนมทางไทยนี่สิเป็นกาแฟหยังวะพ่อ นี่เขาเจ้าไว้แบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือแบบเขาเอากาแฟเป็นโลมาต้มนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เมื่อวานเฮ็ดอันตุกซาวลิตรอันนี้ แล้วก็มีอีกตุตุกที่สองค่ะประมาณนี้ ซาวลิตรปลาย อันนี้สิเป็นบ่อนตำบักหุ่ง ปลาแดกแป้งนัว อันนี้เราก็เตรียมมาไว้ให้แบบนี้เลยเนาะ ไผมักเผ็ดมักหวานมักส้ม จัดเอาเอง นี่เด้ ไม้ถูโฟมเราก็มีให้เนาะ พร้อม สำบายใดซอนว่ะหึ
ขอบคุณค่ะ กินอีกเลยเด้อค่ะ
<laughs>
แต่ขึ้นมาก็เมื่อยเราได้หาหา
จบ ถ้ากินแล้วนอนหลับคือเก่าเด้ออันนี้นะ
เมื่อยแล้วก็ลอยกันเราได้
คนอื่นบอกว่ากินกาแฟแล้วบ่อยากนอน อันนี้กินแล้วนอนกรนสุดๆ
นอนคือเก่ารับคือเก่า
จ้าหัวใจกับสั่นได้บาดนี่ค่ะ
<laughs> หันดี
เอาหนังบ่สั้นมันบ่ปลุกแหงคันปลุกแหง
กระเจี๊ยบต้มเองแม่ ย่าเอาอยู่กระเจี๊ยบ เอาบ่น้ำกระเจี๊ยบ บ่เอายังเคี่ยวหมากอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิตำบักหุ่งเด้อจ้า โคกแรกของมื้อนี้ ชิมน้ำมันสิตอน บ่แซ่บ
ประเด็กมันบ่อยากเซ่
เคยกินแต่ปลาแดก
อืม
บ่เคยตำปลาแดกอันนี้ เป็นอะไร
พอแล้ว
ใส่ปลาแดกเนาะ
อืม
หวานเค็ม
ไป
ยังไม่ทันได้ผัวบอกคุณนี่
ยังบ่ทันได้มีผู้เอาย่า
เอาผักแน่ได้สวยให้กี่โด
ปาด เห็นลูกเห็นหลานเราก็สงสัยเด้ ลูกอีพ่อบ่ทันได้มีผู้ใดๆจักคน
ยังจ่ายเขาออกแล้ว
อืม
แล้วก็ออกแล้ว
<laughs> เรียบร้อยอ่ะซิมดูอ่ะนี่
เค็มเนี่ยเค็ม
เค็มบ่น้ำตาลยังบ่เปื่อยนี่ ป้าขันจะว่าเค็ม คนอื่นกินบ่อยากได้บ่ได้ บ่ลืมใส่หยังบ่นี่
พอแล้ว
บ่ลืมใส่เม็ดเลยนี่เพาะมาใกล้ๆเพาะ แล้วล่ะเด้อนี่ดิ แต่ว่าอันนี้ข้าวเจ้าอันใส่ปลาแดกปลาแดกลาวเด้อทุกคนบ่แม่นปลาแดกปรุงแถวบ้านเรา
อืมปลาแดกตำโดยเฉพาะ
อืมแต่ว่าอันหากคันหั่นหั่นแซ่บมันก็แซ่บได้ล่ะ
อืม
แต่ว่าสวรรค์เคยเฮาถนัดตำแต่ปลาแดกอันนั้นเนาะ แล้วเราก็จะโรยเม็ดกระถิน นี่เนาะ ผักเขาเจ้าก็จะเอามาไว้แบบนี้เลยนี่เลย เรียบร้อย นี่ไงจบบริบูรณ์ ไปพร้อมเสิร์ฟ นี่เด้ตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อมาเด้อ หาเป็นจั่งใดประสบภัยตำบักหุ่ง
เอากินข้าว
กระบอกเรียกว่า
หา มาเด้อจ้า กินข้าวบ่ายตำบักหุ่งเค็มบ่
บริ
แหมพอดีอยู่ว่ะ
พอดีแซ่บ
นัวแก่
พอดีนัวแก
นัวแก่
ท่านนั้นเข้มเลยก็เสียไปวัด
หา <laughs>
เดี๋ยวคงกินแทน
เอ้อบัดสิว่าดีเนาะโคกแรกของมื้อนี้เลยเด้นี่ค่ะถ้าได้มีผู้ใดตำ
ขายถูกแรกเนาะ
เฮาประเดิม <laughs> บ่รู้ว่าปลาแดกเค็มส่ำใดแต่ก็ใส่แบบจองหนึ่งแล้วก็จองที่สองประมาณครึ่ง
อืมปลาแดกมันมันบ่หนังเนาะ
มันจะขมขมอยู่
จะต้องซีมประแดกมันขม
ก่อน
ใส่จองเดียวพอดี
เนาะโอเคจ้ะหาหน้าสิไปอันนั้นใหม่
ไม่อยาก
ปลาแดกซื้อห่านได้ซะ
ตลาดใหญ่บ่
เม็ดเม็ด
ใครซื้อทุกคนซื้อห่านใด
อันนั้นอาป๊อกเราบ่รู้เลยว่าร้านใดเป็นร้านใด
เจ็บป๊อก
ห่าน
เจ็บป๊อกสิ ยันโมเมนยันโมเมนห่านนั่นดังเนาะ
เพราะว่าเราบ่รู้ร้าน
ห่านมันคือดังๆในตลาด
คันห่านอันอันอัน
แต่ว่าผู้ชายขาย
ห่านปลามอนหัน
นั่นแหละห่าน
แซ่บเนาะแม่
ยันโมเมนเนาะ
ผู้ชายขายอันนี้บ่รู้ว่าไผ
ผู้ชายขาย
มันออกแบบ เข้มข้น
คล้ายคล้ายกับแมน
แม่นบ่
มันจะมีสามแบบ
อืม
ปลาแดกมีสามแบบ มีสามราคา จะอยากได้แบบถูกก็มีแบบแพงหาสิบพันก็มี
อ๋ออันนี้หากะโลละห้าสิบเด้
แม่โลละห้าสิบนะ
ที่เราไปซื้อกับเราอะ
แบบเป็นตะขวดได้พ้าแดงนะขวดเท่าไหร่
ก็ใช้ปลาแดกลาวแล้วคือของเขาบอกค่ะ
พากันใส่แต่ปลาแดกปรุง
เอาอยู่หอเขาก็ซื้อแต่ปลาแดกนะเมียนี่แต่ไปกินนะคือว่าข้าวๆเนี่ยบ่ฮู้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือนี่เนาะเรากินข้าวเพลแล้วแล้วก็บ่ได้มีหยังแล้วก็เตรียมแบบ อันนี้ เตรียมบ้างเตรียมหยังเนาะแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมในอันไว้ให้พระเพราะว่าพระขึ้นมาให้มาสูตรยามมื้อแลง สี่โมงแลงเนาะขึ้นมาแล้วก็ สิได้ลงไปตลาดอีกเทื่อหนึ่งซื้อของมาเตรียมไว้เฮ็ดมื้ออื่นพอค่ำค่ำก็อาจสิมีแนวเตรียมอยู่เนาะจั่งใดก็โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วจั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามสวันเด้อเนาะไปแล้วสบายดีช่วงนี้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า